เล่นโทรศัพท์ค่ะและเก้าอี้นี้เป็นเก้าอี้วางกระเป๋าของดิฉันค่ะ
เก้าอี้วางกระเป๋าครับ
อีเด็ก
นี่เขาไว้วางกระเป๋านี่
ใช
หยุด่
วันนี้มาเลยนะคะนี่เราอยู่ที่ร้าน
ซาว่าไดนิ่ง
สับ
กูจริงๆ
ไม่รู้ร้านง่ายๆเป็นตั้งใจทำให้มัน casual สบายๆนี่วาดใหม่หมดเลย
รู้สึกเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่าง มันคือตัวตนของพี่หมูหมด
detail
วาด
แกและ
เลย
หมดเลย
อันนี้คือแบบว่าเฉพาะนะจ๊ะนี่คือลายเฉพาะของเขานะจ๊ะ
นี่ เป็นนักกษัตริย์ของหุ้นส่วนทั้งหมดที่รวมอยู่ตัวคน
เวลาพูดคำว่านักกษัตริย์หันไปตรงนี้ก็ได้เพื่อนโอเค
นักกษัตริย์ นักกษัตริ ย์นี้ลิงใส่หมวกยี่ห้อหมูหมู
มีหมา
หมาใส่ฮิปฮอปหมาฮิปฮอปหมาฮิปฮอปหมาฮิปฮ
ใส่สร้อยฮิปฮอป หมาฮิปฮอป
ใช่หมาใส่สร้อยค่ะ
อปมา
หมาใส่สร้อยนะคะหมาใส่สร้อยนะคะ
ไม่ ห มาในรูปใส่สร้อยหลายคนแล้วนะ
หมา ใคร
แล้วเหรอ
คนในวงการบอกเลยว่าทำงานด้วยไม่ไหว
ทำงานกับพี่ต้องทำงานหรือเปล่าพี่เดือแซนอยากใส่ให้กินน้ำให้นิดนึงจะได้คามนิดนึง
จริง จริง พลังเยอะมากพลังตัวเราบางทีวันนี้ดีใจนะดีใจนะที่ผมรู้สึกแบบว่าปกติ
เขาจะทำงานพอดี
หยุดไม่ต้องพูดแล้ววันนี้มากินเลยดีกว่าอาหารมา
ปังปังปัง
ไม่มีจริงๆไงอีปิงทุกคนรู้ใช่ปะมันเป็นการตัดต่ออ่ะเพราะเดี๋ยวเด็กก็ต้องเอามาเสิร์ฟหรือมันไม่ตลกอ่ะป้า
โทษนะคะ มาก็มาปั๊บก็คือแบบว่ากระทืบเลยใช่ไหม
โอ้ย
แค่นี้ก็อิ่มแล้วนะแกพูดเลยนะแค่กลิ่นก็อิ่ม
ป้าอิ่มก็อิ่มไม่อิ่มได้ไงป้ายังไม่
จริง
อ๋อจริงนะกิน
ได้กินเลย หอมคือหอมหอมคือหอมอิ่มอิ่มคืออิ่ม
ไม่เขาไม่ได้โกหกนะเขาไม่ปลอมเขากินทางกลิ่นเพราะปกติคนไหว้ส่งเขาเขาก็อิ่ม้
โอ
ทีละ5อันวันเพราะใช้ทีละดอก
จุดทีละดอกแล้วก็เคาะค่ะ
ทีละดอก ถ้าว่า9ดอกเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ถ้าดอกเดียวเนี่ย
อ๋อ
ปึงปึงตื้อกิน
แล้ว ในใจป้า
ตื้อกิน
ในใจป้าบอกในใจป้าบอกนะกูไปมาหลายคนแล้วนะ
กูไปบอกอะไรก็มาฉันต้องสั่งอันนี้
แล้วเขาบอกว่าเป็นเส้นเย็นตาโฟเลยนะทำไมจะไม่รู้ล่ะซึ่งอากงอะทำเองที่บ้านพี่หมูนะไปแบบคุกเข่าขอเขา
ไม่เถอะ แก
นี่
แทบตาย
มึงโทษนะคะอย่าแย่งพูดค่ะ เป็นแบบ
pork chop ครับ
pork chop โอ้โหแล้วเป็นส่วนไหน
ส่วนตีน ส่วนตีน
ส่วนตัวไป
อันนี้ส่วนตัวล่ะป้าหนูไม่เล่นไม่ได้มัน
ส่วนตัวหรือส่วนตีน
ส่วนตีนครับป้า
โอเค
เขาชอบกินแม็กกี้ไทยบ้าน
อ๋อไม่นะ
เฮียนะไทยบ้านนี้รักที่สุดเลย
ไม่มีนะ
แขเคยดู
ไหน
วิธีกินของป้า
อ่ะดูก็ได้
วิธี
ไหน
ดู
กิน
ครับป้าอุ้ยแต่ป้ากินเลยค่ะป้า ป้าอะไร
แขโทษนะคะถ้ามึงจะมองว่าขนาดมึงมองตีนเลยป่ะ เอางี้คุณ
กระเทียมดองนะอร่อยมากเลยนะฮะ
ตกลงมึงไม่ให้กู
พูด
หมูที่ถามจริงๆเถอะทำงานเยอะนี่แกทำเพื่ออะไรเนี่ย
เงิน
ประกาศนะที่นี่นะคะภรรยาตัวจริงของคุณหมูอัศวะคือคนนี้ค่ะ
ก็ดีนะเพราะว่าเงินก็เยอะก็เร็วเดี๋ยวลูกเราได้มรดก2เท่า
ว้าย
นี่
ที่มันแบบว่ามันมีกลิ่นแบบว่ากลิ่น
ดีมาก
ไหนดูซิวันนี้มีไหมขอกินด้วยได้ไหม
ไหม้ของกระทะ
กลิ่นไหม้ของกระทะคือ
ได้
the best มาก
มัน perfect bite ของฉัน มึงกูไม่ได้ห้ามปากไม่อยากอ้าปากเลย กลัวกลิ่นมันออกเลยเพราะมันหอมมาก
ขุบไปเลยอ่ะ
ดีมาก
เดี๋ยวจะเป็นก้นกั้นหายใจด้วย
กำลังจะถามเหมือนพี่หมูด้วย
จาน100 กว่าบาทบางจาน200 กว่าบาทฉันก็ไม่เข้าใจว่าแล้วอีค่าเขียนแบบตรงนี้อยู่ตรงไหนเนี่ยแก
สองร้อย 300กว่าก็แล้วแต่
พี่หมูทำเพื่ออะไรอ่ะ
คือทำงานกี่ปีทำเพื่ออะไรวะ
เงิน
ทำเพื่อเงินแต่ว่าเงินก็ไม่ได้เข้าตนนะอาหารแบบว่าที่แบบว่ารสมือเหมือนแบบรสมือพ่อแม่ที่ทำให้เราตอนเด็กๆอยู่ที่นี่จ้ะ
ใช่มันจะ ถูกต้องมันจะเป็นอารมณ์แบบนั้น
พี่ซอบอันอย่างพวกก็อันนี้เจ้าพี่ซอบอันนี้เด้อเย็นตาโฟและพี่ก็ซอบอันนี้เจ้าหมูสับฟังหูเรื่องกับเจ้า
รำยังเหรอ เย็นตาโฟ
ไม่ค่อยรู้เลยครับ
จ้ะพี่
กู้เมืองได้กับเจ้า
ไม่ได้เลยครับ
ชอบปีก่อน
อะไรนะ <laughs>
ชอบปีก่อน กินข้าวไม่กินหวานสันดาน
ตูด
อืม
อะไรสันดานตูด
ดูเสียง
อ๋อ
ดูเสียงแล้วก็ด่าแกด้วย
กินข้าวไม่กินหวานสันดานตูด
เออ
บ้า
เออ
เขาสันดานควายสันดาน
โอเค
อืม
โอเค
ควาย
มาตูมซีซอสคารา
ถูกแต่อันนี้ไม่เคยเห็นน่ะ
Coffee Sundae ไอศกรีมกาแฟใช่เป็นกาแฟโบราณกาแฟแบบโกปีอ่ะ
อันนี้คืออันใหม่เปล่า อ๋อก็อ๋อ
ปุ๊ไส้กระฉีกเนาะ
ทำไมต้องเป็นไส้กระฉีกอ่ะ
ก็มันเหมือนขนมสอดไส้ไง inspire มาจากขนมสอดไส้
ถูกแต่ว่าข้างในมันเป็นมะพร้าวเนาะ
ใช่ มันมีความเป็นขนมสอดไส้เนาะแต่ว่า
ใช่พี่หมู แต่มันหนึบ
อร่อยมากอ่ะ
อืม อันนี้คนก็ชอบรับประทานกัน
ร้านอร่อยที่เป็นร้านที่แบบว่ากินในวัยเด็กมาไว้ที่นี่ถ้าอย่างเดียวที่ไม่มีในนี้นะคะตั้งตอนที่เรากินในวัยเด็กนะคะก็คือแบบว่ากินขนมกับเพื่อนนะจ๊ะ
อืม อืมรส อืมน่ากลัวมาก
น่ากลัวหนูว่าป้าเตือน่ากลัว
อันนี้เลยน่ากลัวไปหลายแยกแล้ว
อยากรู้ชีวิตป้าเตือสมัยเป็นวัยรุ่นอ่ะ
เชียงใหม่ป้ากินหมดแล้วทุกคน
โอ้ยไม่กล้าพูดนะอาย
แต่ป้าจะไปกินอะไรอะไรก็แล้วแต่นะอยากให้คุณผู้ชมมากินที่ซาวบ้า
โอ้โห สรุปดีเก่งมาก
ตรงนี้บอกเลยว่า
นาง
อร่อยแน่นอนคุ้มแน่นอน
โอเค นางแบบคอลเลกชันหน้าไปแล้วค่ะ
ฮะ
ปาดแล้ว
ตัดไว้เลย
พี่หมูบอกไม่ได้เพราะอะไรรู้ปะ ลูกเกดใช้ผ้าครึ่งม้วนนะ
อืม
อีแขสามม้วน
<laughs>